บอร์ดเกมบันไดงูทอยลูกเต๋าพิชิตคำศัพท์ อุปกรณ์การเล่นภายในกล่องประกอบด้วย 1. วิธีการเล่นบอร์ดเกม 2. ลูกเต๋า 3. ตัวเดิน 4. กระดานบอร์ดเกมบันไดงู วิธีการเล่นเกมบันไดงูทอยลูกเต๋าพิชิตคำศัพท์ 1. ผู้เล่นทอยลูกเต๋า ใครทอยลูกเต๋าได้แต้มเยอะที่สุดได้เดินเป็นคนแรก 2. ผู้เล่นทอยลูกเต๋าแล้วเดินไปตามช่องที่ทำไว้ตามแต้มบนลูกเต๋า 3. หากตกช่องที่มีบันได ถ้าอ่านคำศัพท์ได้ก็ให้ขึ้นไปสุดบันได 4. หากตกช่องที่มีงู ถ้าอ่านได้ไม่ต้องทำอะไรแค่อยู่ที่เดิม ถ้าอ่านไม่ได้ให้ตกลงมาหรือขึ้นจากปากงูถึงหางงู 5. หากตกช่องที่มีข้อความ ให้ทำตามข้อความที่บอก 6. หากตกช่องที่มีคำศัพท์ไม่ต้องทำอะไร 7. แล้วเดินไปถึงสุดเส้นชัย วิธีการชนะในเกมบันไดงูคือการเดินไปถึงสุดเส้นชัย ภาพบรรยากาศการเล่นบอร์ดเกม การทอยลูกเต๋าพิชิตคำศัพท์ ของชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสุขิรินวิทยา